หนึ่งสอง
ก็ร่อนก็ได้นะ สีปะล่ะ
วิดีโอ เออ ทักทายทักทาย
ลอยกระทง
กี่คนคะ
พระประแดง
คนอวดผี
ว่ากี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เรามากัน ตอนนี้เราลงมาห้าคนใช้กระทง หนึ่งอัน
ประหยัด
ใบใหญ่มากเลยค่ะ
ใบใหญ่เอาซูมเข้ามาใกล้
ใหญ่มาก อะไรนะดูภาพช้ากันอีกทีใหญ่มากค่ะ อยากเห็นหน้าคนถ่ายไหมคะอยากเห็นหน้าคนถ่ายไหมกราบ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเข้ากัน
เดี๋ยวต้องดูขนาดกระทงกับคนลอยค่ะเดี๋ยวดูค่ะ แนนดู
อันนี้อ่ะ
ดูนะคะอันนี้อันนี้กระทง กระทง
อันนี้คนลอย
อันนี้คนลอย
อย่าเห็นคนถ่ายนะคะใหญ่กว่า ไหนไหนกูเอาบ้างไหมช่วยละ อ่ามึงมึงต้องโดน
ไหนกูจะถ่ายเดี๋ยวได้ยัง
อ่ะดูหน้า
อันนี้คนลอยค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ ไม่ไฟสองลูก นี่ค่ะ
เห็นยัง
เห็นแล้ว
น่ารักเหมือนกัน
เออ เราใช้เวลาอยู่
นี่ ไซส์เท่ากัน
เราเป็นไซส์เดียวกันค่ะ ใหญ่มาก ครอบครัวตัวกลมกริกกลมกริก ได้เวลาลอย